โอ้อาจารย์ดูแลดีมากเลยโอ้สวยมากครับ อนุโมทนากับครูบาอาจารย์ โอ้ยนี่สบายตามากเลย โอ้ติดแล้วนี่ใช่นี่ จะได้ โอ้สวยมากครับ มองงี้สบายตาดีครับ นะครับ เมลอน
เมลอนสมรัก
<laughs> เมลอน
ทางแล้วแต่สมรัก
สม ครับอาจารย์สมรักนะครับ ญาณธีโร เห็นอาจารย์ ยศพลว่าอะไรนะ ที่อาจารย์ว่าวางศิลาฤกษ์อะไรยานะ อะไรอนุสรณ์ <laughs> ยานะ
ธีรานุสรณ์
ธีรานุสรณ์เนาะไงนะลูกครูวันไหน
2 พฤษภา
โอ้ ติดลูกแล้ว มาจองไม่ทันนะครับมีคนจองมาแล้ว หวานฉ่ำชื่นใจ
รอรุดจอง
หลุดจอง <laughs> เดี๋ยว ไปตอง <laughs> จะตองกี่ติด ก็ตัด
หรือไม่งั้นก็
ตะเด็งกันหน่อยนะ
หรือไม่งั้นก็ไปจองกับคนที่เขาจองแล้ว
เดี๋ยว สุบตองไงโอ้จองมาแล้วฮะ เริ่ม ที่จะปลูกใหม่โอ้โห โอ้นี่รุ่นนี้ไม่รู้กี่รุ่นแล้วนะโอ้โหอาจารย์
อีก 40 วัน
อีก40 วันนี้ลูก
มาดูผลผลิต
ครับผม
เก็บได้ มาดูความอร่อยใน3โลก
นี่ครับ นี่ระบบน้ำ
โลกนี้โลกหน้าและโลกปัจจุบัน
ครับสาธุ ระบบการให้น้ำนะครับ
ทานแล้วยังคิดถึงในอดีต
<laughs> หวานชื่นใจ
ตายแล้วยังคิดถึง
ติด โอ้โหติดรสในความหวานเนาะใช่ สบายตาดิ
รุ่นอร่อย3โลก
ครับผมสาธุ อะไรฝั่งนี้พันอะไรเนาะที่อาจารย์ว่าตอนนั้น
ไทเฮา
ฮะ
ไทเฮา
ไทเฮาอ๋อ
เลือกเหลืองเนื้อส้ม
ครับเปลือกเหลือง ส้ม รอดูติดตามกันนะครับ โอ้
เรียนรู้ได้ถ้าอยากเป็น
อืม ใช่ใช่
แต่ต้องขยัน ถึงจะได้กิน
<laughs> ดูแลรักษาดีมาก เข้าสวนทุกวันเลย
ใครเคยเลี้ยงโลกก็แบบนั้น
อ๋อดูแลเอาใจใส่
ดูแลเช้าเย็น
ครับผม
กลางวัน
ครับ
ต้องมีขั้นตอน
อืม โอ้ดอกนี้ไปจิ้มน้ำพริกได้เลยเนาะครับเนาะ
ได้หมด
อันนี้
เหมือนบวบ บวบยังไงก็อย่างนั้น
อืม
เคยกินบวบไหม
ครับเคยครับ
มาระโนง
อืม
รู้จักระโนงไหม
ระนง ระนงตรงเต้ง <laughs> ระนงเนาะ เป็นยาเย็นเนาะ ระนง
เย็นแล้วแต่แช่น้ำแข็ง
<laughs> สาธุ
เอาก็แช่น้ำแช่ห้องเย็นแล้วยาจะได้มีอายุยืนยาว
เออ ครับจะได้อยู่ได้นานนะ
เหมือนกับเมล็ดพันธุ์เนี่ยถ้าเอาไว้ข้างนอก อายุต่างกันเป็น10 ปี
ครับ
ถ้าไว้ในตู้เย็นนี่ มันจะ หมดอายุช้ากว่าอยู่ข้างนอก
อืม
เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ควรเก็บไว้ในตู้เย็น
อืม โอ้มีหน้าแบบที่พระอาจารย์ไว้พันแบบโอ้
เอาไว้พันในตู้เย็นไง
ไม่รู้กี่รุ่น อ๋อคืออ๋อแช่ในตู้เย็นไว้อืม
ไม่ใช่ช่องฟิตนะช่องธรรมดานี่
ธรรมดาเนี่ยเนาะ
มันจะอยู่ได้ 3-4 เท่าของ อายุปกติ
อ๋อถ้าสมมติเราวางไว้ธรรมดานี่ก็
สมมติว่ามันอายุหมดปีหน้าใช่ไหม
ครับ
แต่ถ้าไว้ในตู้เย็นมันก็หมดอีก3 ปีเลยนะ
โอ้โหยืดเลยทีนี้
ยืดอายุ
ยืดอายุอืม
นี่คือเคล็ดลับ
อืมครับ อืม
ในการเก็บเมล็ดพันธุ์
ครับ
ฉีกฝาแล้วแล้วฉีกถุงแล้วก็ช่าง
ครับ
ก็เก็บ มิดชิดแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นก็เรียบร้อย
โอเคบำรุงดินบำรุงงานผมยังเอ๊ะนั่งคิดนอนคิดอยู่ว่าอาจารย์ ไม่ใช่ลงทุนเกือบครึ่งแสนมั้งเนาะ <laughs> กว่าจะได้กัน
ได้คุณแสน
ลงทุนสร้างสวนเมลอนนะ เพราะว่าแค่
ไม่ได้ลงทุน เอากำไรมาสร้าง
อ๋อ
เริ่มต้นจากศูนย์
อืมอ๋อเออตั้งแต่อูนูกี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่อยู่นู่น
เออตั้งแต่ย้ายจากหน้าโบสถ์ตรงสมัยนู้นเนาะ
นั่นแหละ
อู้กี่ปีแล้วเนี่ยไม่ใช่5 ปีแล้วเปล่า
ไม่ได้ลงทุนเอากำไรมาสร้าง
ครับ5 ปีแล้วมั้ง5-6 ปีแล้วมั้งเนี่ย
ทุนไม่มีทุน0 บาท
ครับ
แต่มันก็เกิดจากกำไรที่เราทำ
ครับ
รอบละหมื่น
อืมสาธุ
เกือบ 20,000
ครับ
นั่นแหละเก็บไว้
โอ้โห นี่ครับ
แต่เมลอน อันนี้ใส่ปุ๋ยไม่เยอะไม่เหมือนปุ๋ยไฮโดรโปนิก
ครับ
ใช้แค่3 กิโลกิโลละ40 บาท
ครับโอ้สาธุ
แค่นั้นแหละแต่ถ้าไฮโดรโปนิกก็ รอบหนึ่งก็เกือบหมื่นนะครับปุ๋ย
โอ้ครับ
ถามว่าไหนต้นทุนกว่ากัน ผลผลิตเท่ากัน
<chuckles> ครับผม
แต่ความอร่อยไม่เหมือนกัน
เออนี่ครับ โอ้ลูกพระอาจารย์ ท่านบอกเมื่อกี้หลวงพ่อพระอาจารย์ท่านว่าเมื่อกี้ว่าการดูแลเหมือนดูแลลูกเลยครับเพราะว่าพระอาจารย์ดูแลดีมากจริงๆครับเนี่ย สวยงาม
นายอำเภอเคยมาดูงานนี่แหละ
รัก ครับ
เข้ามาในสวนมันจะแตกภาคเลย
<chuckles>
ท่านก็สู้ดู
อืม โอ้ในโอ้อดีตนายอำเภอ
เดี๋ยวอะไรอำเภอทุกวันเลย
โอ้นายอำเภอโอ้คนปัจจุบันเนี่ย
ได้
ครับผม
เข้ามาในสวนนี่แหละ
ครับ
มากับทีมงาน
อืม
มาสัมภาษณ์ การทำเมลอน
เอ๊ะผมคิดว่าจะพูดอะไรโอ้เรื่องสมาธิเมื่อกี้ว่านึกถึงอยู่ว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าการทำสมาธิท่านเคยบอกไว้ว่านี่ครับสมาธิดีที่สุด เนี่ยฮะ ความตั้งใจสติ มั่นนะครับ
ทุกอย่างก็ใช้สมาธิหมดแหละ
ครับ
งานทุกงาน
ครับผม
ถ้าไม่มีสมาธิงานก็ออกมาไม่ดี
อืมโอ้สาธุ
ถ้ามีสมาธิงานก็ออกมาดี
ครับโอ้นี่สวยงามอันนี้นี่โอ้โหผม
เพราะฉะนั้นแสดงว่าเมลอนนี้เกิดมาจากสมาธิ
สัจ <laughs> สาธุจริงๆครับเราไม่รู้กี่รุ่นแล้วเนี่ย
ปกติมันต้องเสียหายเป็น10-20 ต้นเลยมันเสียหายต้นเดียว
ครับ ครับ ไปดูงานที่อื่นโอ้ไปดูมาเทียบ ต่างกัน <chuckles> ต่างกันมาก
มันไม่ใช่ที่เดียวกันอยู่แล้วมันก็ต่างกันอยู่
นี่ ต่างต่างแต่ได้รู้สึกว่าพระอาจารย์ได้ สวยงามมากเลย นี่
อันนี้ดอกตัวผู้
อ๋อเอ้ารู้ได้ไง ผู้เมีย
ก็มันตัวผู้นี่
อืม อ๋อ
นี่ดอกตัวเมียนี่มันมีกระเปาะนี่นี่
อ๋อนี่ครับกระเปาะเนี่ย
นี่ตัวเมีย
นี่ตัวเมียกระเปาะ
อันนี้ตัวผู้ไม่มีกระเปาะนี่เลย
อ๋อครับผมนี่
รู้ยัง
ครับผมโอ้ นี่ครับ ต้องคนที่ใส่ใจจริงๆนะครับ
อันนี้ผสมเล่นๆมันติดหมดแล้ว
ครับ ถ้าเจอฝนอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกครับเนาะ
เดี๋ยวฝนมันมีอะไรนี่มีหลังคา
หลังคา โอ้ฝนเข้าไม่ได้เนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ เป็นหลังคา
ก็ดูฝนเมื่อคืนน่ะมันเปียกไหมถาม
ไม่เปียกเลย เป็นหลังคาเนี่ย โอ้มาดูแล้ว
ประมาณวันที่5
แค่เข้ามาดูยังสบายตานะ
จะอร่อยในสามรส
อ๋อ วันที่ 5ที่5มีนา
จะอร่อย เอ๊ะมีหน้าเซ่เซ่
<laughs>
พุ่มแต่กระดึบ
เอามีนา วันที่
นะ
เมษาอ๋อ
อีก40 วัน
อ๋อครับผม อีก40 วันติดตามนะครับ
แล้วมันไปสุดยอดก็จะตัดยอดออก
อ๋อนี่ครับ นั่งคิดนอนคิดพระอาจารย์ทำได้เร็วด้วย เห็นคนคอมเมนต์ทำไมโตเร็วจังอาจารย์อ๋อผม ดูเอาผมขนาดอยู่ <laughs> ทุกวัน
เพราะว่าดี3 อย่าง 1ปุ๋ยดี
ครับ
2ดินดี
ครับ
3คนหน้าตาดี
<laughs> ส
ทำสวน
วนอาจารย์สมรัก กันหน้าตา
มันเลยออกมาดี
เลยออกมาดีหมดเลย
ดี3
ดีสามโอ้สามดีอ่ะดีสาม
ใช่เลย
เออ แน่นอนแน่นอน ใช่ครับเพราะว่าอันนี้ยอดอ่อนเนี่ยถ้าเนี่ยจริงๆคือปกติคือเราเอาไป ลวกหรือเอาไปจิ้มน้ำพริกได้เหมือนกันนะครับนะ
เอาไปกินได้
ได้เหมือนกัน แม้แต่ ลูกที่ว่าไม่อันนี้ที่อาจารย์เคย
ลูกอ่อนนี่นะ
เด็ดไป ใช่
ลูกอ่อนนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มาเก็บเอาไปกินได้
เออ ไม่ว่าจะไปตำหรือไปอะไรได้เหมือนกันหมดเลย
เมนูดีกว่าแตงกวา
ครับผมรสชาติเนาะ
รสชาติดีกว่าแตงกวา
ครับผม
แตงกวาชิดซ้าย
อืม
แตงไทยชิดซ้าย
อืม โอ้พันแตงแตงเหมือนกันเนาะ
แตงแต่มันสู้แตงนี่ไม่ได้แตงเมลอน
ครับผม อืม จะเป็นกรอบๆแบบกรุบเลยนะกัดทีแล้วตอนกัดตอนนั้น กรอบกรอบกรอบหวานเนาะ กรุบ โอ้เห็นแล้วสบายตา สบายใจด้วย
ของเขียวทำให้คนชื่นใจ
ครับ ใช่ใช่
เช่นกัญชา
<laughs> โอ้อาจารย์ รู้ได้ไง
ชาไม่สายไปห่างๆ
<laughs> ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม ผมลดละเลิกแล้ว เหลืออย่างเดียวที่ยังไม่ลด
บอกว่าสีเขียวเหนียวซับ
อืม
เพราะมันเกิดจากสีสบายใจ
ครับ นี่ดูใบดูดอกนะครับนี่ ดอกตัวเมียนะครับผสมกันน่าจะลูกดกอีกแล้วนะครับ ปีนี้นะ
ตกที่ไหนก็ไว้ลูกเดียว
โอ้ถึงออกมาเยอะขนาดไหนก็
เอาไว้อะไรก็ไว้ลูกเดียว
เอาไว้ลูกเดียวอ๋อมีน่านะ
ไว้สองลูกมันหาร
ครับโอ้รสชาติเนาะ
ไม่ มันแบ่งน้ำหนักกัน
อ๋อใช่ใช่
ถ้าไว้ลูกเดียว2 กิโลใช่ไหม
ครับ
ถ้าไว้สองลูกก็ ลูกละกิโลก็2 กิโลหมด
2 กิโลโอ้หนักแล้ว
แถมขายไม่ได้อีก
อืม โอ้นี่คัดเลือกคัดสรรจริงๆนะครับนะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงขายแพง
อืมโอ้การดูแลรักษา
เพราะ มันยาก
ครับผม
ถ้ารู้ว่ายากขนาดไหนมาขอเม็ดเอาไปปลูกเลย
เออลองทดสอบอ๋อใช่
ทดสอบ
<chuckles>
ให้ไปฟรีเลย
ลอง <chuckles> เอ๊ะผมรู้สึกว่าไข่นอกมาขอเราไปปลูกไม่ขึ้น
1 เม็ด มีคนไปเอาไปเยอะแยะ
<chuckles>
สุดท้ายก็ไปไม่ไหว
<laughs> รู้สึกเนี่ยโอ้
เพราะไม่เคยเลี้ยงลูก
อืมใช่
นี่ไงลูกเมลอน
<chuckles> ลูกไม่รอด
อย่าไปคิดมากนะ
<laughs> เข้าใจเข้าใจ
เลี้ยงลูกมากี่หมื่นลูก
โอ้โหไม่รู้กี่โอ้โหกี่ปี
ปีแล้ว5-6 ปี
5-6 ปีอ่ะ ไม่ใช่เป็นไม่รู้กี่หมื่นลูกแล้วนะ เกือบ
ก็รอบละ153ลูก
เอา เออคุณใน5-6 ปีอะ
ปีหนึ่งก็ต่ำสุดก็3 รอบ
โอ้โหดูดิครับ
เอา 153คูณ 3
ฟัง ครับ
450
เอา 450ไปคูณ10
ครับ
ปี
10 ปีอ๋อครับผม
4,500
<chuckles> เยอะอยู่
4,500ก็เอาโลกไปคูณ100
ครับ
ออกมาเป็น 400,000
อืม สาธุ
เมืองนานี่ 400,000
<chuckles> โอ้โห
อันนี้ไง 400,000 เนี่ย
<chuckles> โอ้โหเนี่ย
400,000เอาไปทำบุญหมดแล้ว
โอ้สาธุเนี่ย นี่ครับ โอ้เนี่ย เห็นเห็นสวนอย่างนี้นึกถึงคนที่อยู่ญี่ปุ่นเลย <chuckles> โอ้คนดูแลบอกว่าดูแลดีโอ้โหมาดูนี่ <chuckles> มาดูงานที่นี่ ดูแลดีมากๆเลย อันนั้นบรรยากาศหนาวเนอะครับเนาะ เย็น
เมลอนปกติแล้วมันก็ไม่ได้ชอบหนาวหรอก
ครับ
ชอบอากาศร้อนนี่แหละ
ครับอืม
แต่ญี่ปุ่นเขาปลูกได้ฤดูเดียวฤดูร้อนของเขานั่นแหละแต่มันก็หนาว
ครับ ครับ
ฤดูปลูกเขาคือปลูกฤดูร้อนนะ
อืม
แต่ประเทศเขาประเทศหนาว
หนาวใช่ ปวดหิมะตกก็ตกหนักเลยแหละ ครับผม
แต่ประเทศเขาปลูกได้รอบเดียวราคาเลยแพง
โอ้ดูสาร อืมโอ้
แต่ประเทศไทยเขาเอามาประเทศไทยปลูกได้ทุกฤดู
ครับโอ้บรรยากาศเนาะเออเนาะ
บรรยากาศมันได้
เออ ครับ
มันแพงเพราะอะไรเขาปลูกครั้งเดียว
อืมแพงแพงเพราะเออหนึ่งปีมีครั้งเดียวอะฮะครับผม
และต้องจอง
อืม
ราคาลูกละหมื่น 20,000
โอ้โห <chuckles> หนักเลยนะ ต้องคนที่แบบอยากกินหรือมีตังค์จริงๆอะโอ้โห
ก็เมลอนในนี้ถ้าเอาไปขึ้นห้างได้ก็ลูกละ300-400
โอ้โหโอ
จากออ้กจากนี่100
ครับโอ้ขึ้นขึ้นห้างขึ้นไอเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับผม
นั่นแหละไปซื้อในห้างนี่แหละ
โอ้โหราคาไม่รู้เท่าไหร่ <chuckles> จากบอกเออเนี่ย เออซื้ออะไรนะ ห้าลูกแถมลูกหนึ่ง <chuckles> แต่ไปขายต่อจะไปเลย
ไม่มีหรอกในโลก
หนึ่งเดียวเดียว
อยู่ที่นี่เลย
<chuckles> ที่นี่เลย สวนเกษตรของ
ทั้งฟรีทั้งแถม
กับสวนเกษตรพระอาจารย์สมรักญาณธีโรครับดรครับ
เงินที่ได้ก็ไม่ได้เข้ากระเป๋าเข้ากองบุญหมด
ครับสาธุ โอ้สบายใจเลยครับดูไงชื่นใจมั้ง
เป็นโรคแล้วต้น
ฮะมีด้วยป่ะ
นี่ไง
เป็นแบบไหนครับ
เชื้อไฟ
อ๋อโดนเพี้ยไฟ
เชื้อไฟครับ
โอ้เข้ามาได้อีก
ก็ได้มันเล็กกว่ามือ มันเรื่องปกติ
อ๋อคือ
ฤดูนี้เสียเป็น10-20 ต้น
ครับเพี้ยไฟที่มากินยอดอ่อนนี่นะ
มันดูดน้ำเลี้ยง
อืม
เนี่ยเห็นไหมติดเชื้อ
ครับ
มีต้นนี้ต้นหนึ่งต้นนู้นต้นหนึ่งสองต้นเลย
ครับผมโอ้นี่ต้องคุณดูแลสังเกตดีๆนะครับเพราะว่า ยอดแต่ละยอดนี่ มี ผมเห็นอย่างนี้ผมนึกถึงน้ำพริก <laughs> นึกถึงน้ำพริกว่าเห็นยอด
เอา กาชูลำกาชู
กินเลยนะ เห็นยอดอ่อนๆอย่างเงี้ยนะ
อยู่ลำกาชูแล้วกาชู
โอ้ดีใจมาก
ได้ใส่ห่วงอยู่นะ
ครับ เดี๋ยว อาจารย์บุญทันน่าจะไม่อยู่เดี๋ยวผมไปอะไรกัน
โอเคได้เคได้
ครับสาธุสาธุอนุโม